วันนี้ก็ใส่แดงเลย วันนี้มาเพื่อรำลึกถึง
สมัยป่าตุมปูงที่มี ลง
ที่ยังเป็นป่าอยู่ยังไม่ขุดลอกนะคะ
ยังเป็นป่า ค่ะ ก็เลยวันนี้จะมาดูว่า จะเหลืออะไรบ้างที่เราเคยเห็น
หลังจากที่ขุดลอกเราก็ไม่ได้เข้ามาดูอีกนะคะตอน
ค่ะวันนี้ก็แม่ลีจะเข้ามาดู ว่าหลงเหลืออะไรบ้างนะคะ
ดูความสวยงามนะคะ
ความสวยงามนะคะ
เชิญค่ะ
<laughs>
เลยเดินนำไปแล้วนะคะ มาดูว่า ป่าตำปูงเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะ
ตามมาเลย
นี่นะคะ ป่าตำปูงนะคะ ถึงก็เห็นเด็กๆกำลัง
ตกเบ็ด
ตกปลานะคะ
ตกปลาอยู่พอดี
ดูนะคะ อันนี้เป็นฝั่ง ติดกับบ้านภูมิโปนนะคะ ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้นะคะ น้ำปริมาณน้ำก็เยอะ ในป่าตำปูงมีนกบินอยู่นะคะ สระปรือใหญ่มากเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินที่จะลัดเลาะเข้าไปใน ป่านะคะ เส้นทางลัดเลาะนะคะ ในป่า เชื่อมไปต่อไปยัง บ้านภูมิโปนนะคะ นี่นะคะ เส้นทาง ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิวนะคะ ที่สวยงามนะคะ มองเห็นสถูป พระครูเทพคีรีรักษ์นะคะ อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ สวยงามมากนะคะมุมนี้ จะเห็นสถูป พระครูเทพคีรีรักษ์ อันนี้ก็จะเป็นหลังคาของโรงเรียนโดมวิทยาคารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะกลางน้ำนะคะ นี่นะคะสระปรือ วันนี้จะมาดูน้ำนะคะ แล้วก็เกาะกลางน้ำนะคะ คันสระนะคะ มีต้นไม้ เยอะเลยนะคะ ตอนนี้หน้าแล้งใบกำลังร่วงหล่นนะคะ มีต้นสะเดานะคะ ออกดอก ต้นยังเขียวอยู่ นอกนั้นก็ผลัดใบนะคะ ตรงนี้น่าจะย้อนแสงนะคะ เดี๋ยวจะไปอีกมุมหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูน้ำสระปรือของเรานะคะ เยอะ พอสมควรเลยนะ ตรงคันดินตรงนี้เป็นขุดลอกใหม่นะคะ ดูปริมาณน้ำนะคะ ตอนนี้ก็มีดอกบัวขึ้นนะคะ เป็นบัวสีนะคะ บ้านเราน่าจะเรียกอะไร รำจังนะคะ รำจังแล้วก็ ดอกสวยเลยนะคะ ธรรมชาติ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการใช้น้ำของโรงเรียนบ้านเทพอุดมนะคะ เป็นประปา ตรงนี้ก็มีกฐินนรงค์นะคะ กฐิน กำลังงอกค่ะ ต่อไปยังสระปรือนะคะ ตรงนี้เป็นฝั่งด้านทิศตะวันออกนะคะ ดูต้นไม้นะคะ บน คันดินนะ หรือคันคูเมืองสมัยก่อนนะคะ ต้นไม้เยอะทีเดียวนะคะ เหมือนป่าเบญจพรรณนะคะ มีต้นไม้หลากหลายชนิด ข้างในเกาะนะ ตั้งแต่ก่อนเรียกป่าตำปูงก็ยังมีต้นไม้นะคะ หลากหลายเลยทีเดียวนะคะ ดูน้ำนะคะยังใส อันนี้เป็นฝั่ง ติดกับบ้านภูมิโปนนะคะ ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้นะคะ น้ำปริมาณน้ำก็เยอะ ป่าตำปูงมีนกบินอยู่นะคะ คันสระที่ขุดร่องใหม่ด้านนี้นะคะก็จะมีการปลูก ต้นไม้ เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ มีหลากหลายชนิดเลยนะมีต้นยางนา ต้นมันปลานะคะต้นมันปลา กำลังสวยนะคะ ไม่ต้องรดน้ำนะคะก็จะมีความชื้นจากน้ำ สระนะคะ ทำให้เขาอยู่ได้นะคะ สักหน่อยก็จะโต ขึ้นนะคะเป็นร่มเงา